แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งที่มาเจอพระเจ้าแล้วพระเยซูก็เปลี่ยนชีวิตผม ขอให้ผมสามารถให้เงินแม่ใช้ได้ไหมครับ ต่อมาผมโอนครั้งละ สามพัน เห็นการเปลี่ยนแปลงแม่บอกเนี่ยเออดีลูกกตัญญูเจริญเจริญอย่างเงี้ยครับ แต่ก่อนผมเป็นเด็กไม่ดีเนาะแล้วก็ อกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เนี่ยทำให้เขาเสียใจ แล้วพอมาถึงจุดหนึ่งที่มาเจอพระเจ้าแล้วพระเยซูก็เปลี่ยนชีวิตผม สิ่งที่ผมขอก็คือ ขอให้ผมสามารถ ให้เงินแม่ใช้ได้ไหมครับ ผมขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับคำสอนเปลี่ยนชีวิตผม อยู่ในไฟแล้วก็ฟังคำสอนนี้มีการเจิม ฟังแล้วชีวิตเปลี่ยนนะครับมันไม่เหมือนฟังที่อื่น ฟังที่อื่นมันไม่เข้าใจวันเดียวมันก็ลืมแล้ว แต่ฟังอาจารย์แล้วมันฟังจนแบบมันตายเลยเพราะวิญญาณจะขึ้นมาเตือนใจตลอด มันก็ทำให้ผมเปลี่ยน ชีวิตได้นะครับ กว่าที่แบบพระเจ้าจะแบบรับรองกับอวยพรผมแบบ มันมันไม่ง่ายฮะกว่า ที่แบบว่าผมผมจะทำงานแล้วก็มีเงินที่จะเหลือให้แม่ได้นะครับ จนวันนั้นผมก็สามารถที่จะก็เริ่มมีเงินเข้ามาสามารถ มีเงินดูแลภรรยาผมจะต้องฝึกตัวเองให้ดูแลเขาได้ ผมก็สามารถ มีเงินโอนตังให้แม่ได้ไงครับได้บ่อยขึ้นแล้วก็มากกว่าเดิม แต่ก่อน ไม่เชื่อพระเจ้าแรกๆผมตัดสินใจโอนครั้งแรกคือหกร้อยบาท น้อยมาก แต่ก็ขอบคุณที่ผมยังได้โอน ต่อมาผมโอนครั้งละ สามพัน ได้ แม่ก็ขอบคุณพระเจ้า จนล่าสุดผมผมขอโอกาสพระเจ้าตอนที่ผมจะไปหาแม่ผมขอการเจิมจากพระเจ้าว่า ผมขอพระองค์ทำผ่านผมนะ เจิมลูกด้วยผมก็มาขอการเจิมวันพฤหัสวันอาทิตย์ขอมากๆเพราะว่า ผมไม่อยากเอาพระคัมภีร์ไปตีหัวเขา เพราะผมเคยทำแบบนั้นแล้วผมก็เลยกลับใจบอกพระเจ้าลูกขอโทษลูกจะไม่เอาพระคัมภีร์ไปตีหัวแม่แล้ว อยากให้เขาเห็นพระเจ้าจริง ผมก็ขอกำลังจากพระเจ้า ขอไฟจากพระเจ้าครับ สัปดาห์ก่อนที่พาน้องไปหาแม่ แล้วก็เป็นวันเกิดแม่ด้วยครับ ก็เอาตังค์ให้แม่อีก พี่สาวผมก็เห็นมากขึ้นเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ แม่บอกเนี่ยน้องเองโอนมาให้แม่หลายรอบเลยนะเออดีลูกกตัญญูเจริญเจริญอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งแล้วก็ แม่พูดคำหนึ่ง <laughs> ถ้าจะโอนมา โอนมาบัญชีนี้เลยนะลูก <laughs> แม่ไม่เคยขอตังค์ผมเลยมีแต่ผมขอตังค์แม่ เออโอเคพระเจ้าเข้าใจแล้วในช่วงที่ผมโอนตังค์ให้แม่คือ มันเป็นช่วงที่แม่มีปัญหาพอดี ปัญหาการเงินพอดีเลยปกติแม่จะรวยกว่าผม แต่พออยู่ในทางพระเจ้าขอรวยกว่าแม่ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่แบบ เปลี่ยนผมจริงๆอ่ะ ขอบคุณพระเยซู
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำเทศนาหรือฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมอยากจะเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเยซูทรงมาบังเกิดในโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วเพื่อประทานชีวิตให้แก่ คนทั้งหลาย ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์และประทานอิสรภาพให้มีชัยชนะและเป็นไทหนังสือยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบหกบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไทท่านก็เป็นไทจริงๆพี่น้องครับขออยากหนุนใจพี่น้องเชิญพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของท่านนะครับอธิษฐานว่าตามผมและท่านจะมีชีวิตใหม่และมีชีวิตในสวรรค์นิรันดร์กาลความบาปของท่านจะได้รับการยกโทษคำสาปแช่งถูกปลดปล่อยและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมาอยู่ในชีวิตของท่านและช่วยท่านมีชัยชนะและท่านจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของลูก พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ลูกต้อนรับพระองค์เข้ามา เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นผู้จัดสรรหา นำทาง เป็นพระเจ้า และเป็นผู้ทำลายโซ่ตรวน ในชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์รักลูกก่อน ลูกจะติดตามพระองค์รับใช้พระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าแสดงความยินดีด้วยนะครับหวังว่าจะได้พบพี่น้องในคริสตจักรหรือในการฟื้นฟูนะครับ ผมกับอาจารย์ดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากๆนะครับจำไว้นะครับว่าพระเจ้ามีแผนการดีสำหรับชีวิตของพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับ